การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวข้อต่อ เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ด้วยตนเอง มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว ซึ่งอาจจะเกิดจากการอ่อนเพลีย อ่อนแรง หรือมีข้อจำกัดทางด้านระบบประสาท เช่น ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนหรือครึ่งซีก ข้อดีของการออกกำลังกาย ป้องกันการยึดติดของข้อต่อและกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการแข็งเกร็ง กระตุ้นระบบการไหลเวียนเลือด ช่วยลดอาการบวมหรือข้อติดได้
ท่าแรกท่าบริหารข้อไหล่ ท่างอเหยียดแขน
ให้ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับที่บริเวณข้อมือ และมืออีกข้างหนึ่งจับใต้ต่อบริเวณข้อศอก ขยับอย่างช้าๆ ไปให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่สอง ท่ากางแขนหุบแขน ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับที่บริเวณข้อมือ มืออีกข้างจับใต้ต่อบริเวณข้อศอก ทำการกางแขนหุบแขนผู้ป่วย ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่สาม ท่างอเหยียดข้อศอก ผู้ช่วยเหลือจับที่บริเวณข้อมือของผู้ป่วย ทำการงอข้อศอกเข้าจนสุดช่วงการเคลื่อนไหว หลังจากนั้นเหยียดแขนออกจนสุด ทำอย่างช้าๆ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่สี่ กระดกข้อมือขึ้นลง ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับที่บริเวณข้อมือ มืออีกข้างจับต่อนิ้วทั้งสี่นิ้ว ทำการขยับข้อมือขึ้นลงจนสุดช่วงการเคลื่อนไหว ทำซ้ำ 10 ครั้งถึง 20 ครั้ง ท่าที่ห้า กำมือแบมือ ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับต่อบริเวณหัวแม่โป้ง มืออีกข้างจับที่บริเวณนิ้วทั้งสี่นิ้ว ทำการกำมือและแบมือ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่หก ท่างอเหยียดข้อสะโพกและข้อเข่า ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับใต้ต่อบริเวณข้อพับเข่า มืออีกข้างจับใต้ต่อบริเวณส้นเท้า ทำการงอเหยียดข้อเข่าและข้อสะโพกจนสุดการเคลื่อนไหว ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่เจ็ด ท่ากางหุบข้อสะโพก ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับใต้ต่อข้อพับ มืออีกข้างจับที่ใต้ต่อบริเวณส้นเท้า ทำการกางหุบข้อสะโพก ทำซ้ำ 10 ครั้งถึง 20 ครั้ง ท่าที่แปด ท่ากระดกข้อเท้าขึ้นลง ผู้ช่วยเหลือมือข้างหนึ่งจับที่บริเวณข้อเข่าหรือบริเวณหน้าแข้ง มืออีกข้างทำการจับบริเวณใต้ต่อส้นเท้า ทำการกระดกข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นลงอย่างช้าๆ ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง